พี่ผมได้ยินเสียงมอท่า พี่มันมาแล้วพี่พี่มอท่ามาแล้วพี่
ผมไม่เห็น เหี้ยแม่ง สวัสดีครับผม 9A Naam Som Mood เองนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดี ผมเองก็ สบายดี <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นชาติเป็นร้อยปีแบบ นั่นแหละด้วยความที่ว่าผมเองก็หมดไฟนิดหน่อยในการตัดคลิปแล้วก็ติดปัญหานั่นที่นั่นก็เลยทำให้พักการตัดคลิปไปสักช่วงหนึ่ง ก็หวังว่าคลิปตลกตลกฮาๆเหล่านี้ทำให้คุณ มีความสุขเนาะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ควรจะออกมาหลังจากคลิปtutorial ของการจัด loadout ใช่แต่ว่าคลิปนั้นมันตัดนานมากแล้วแบบผมก็เลยหมดไฟไปก่อน ก็เลยแบบดองเลย <laughs> เป็นไงตึงป้าตึงป้า ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
ดี
ตายซะ
บาเลตบาเลตเด้งใส่หน้าผมพี่
ว้า กูรอดได้ไง กูไม่รอดแล้ว <laughs> เพื่อนมันจะตายก่อนเปล่าวะ ไปแล้ว ยิงโดนปะน่ะ
ไม่โดน ไม่โดนเลย
ไม่โดนอยู่
โดนละ
เฮ้ยโดนกูไอ้เหี้ย
ต้องรีบขึ้นก่อน
โอ้เพื่อนมีโล
อยู่ด้วยกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
ตายรู้แล้ว แล้วมันไม่เลิกมันโอ้ชิบหายแล้ว สแปมเพื่อนทำเหี้ยแล้วเพื่อนลงไปแล้ว เพื่อนลงไปนอน ตายปะ
โอ้ยโง่เลย ถอยก่อนถอยก่อน
500 กิโลกรัมเลย
โอ้โหพี่20 ตัว
โคตรเยอะ
บ้าไปแล้วอ่ะ อุ้ยเชี่ยปิว
กูไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยว่าแต่เฟิร์ก เอาว่าแต่ฟักลงไปนอนไอ้ทักตะกี้วะ เหี้ยว่าแต่เฟิร์ก
รถถังรถถัง รถถังซ้ายมือ
โอเค
รถถังซ้ายมือ
โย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 
รถถังรถถังรถถัง
เอ๊
ระเบิดละ ไอ้เหี้ย
ลงไปนอนเฮ้ยเฮ้ย
ก็ล้มไม่หยุดเลยอะไรอะไรอะไร
ปอมปอมปอมไอ้เหี้ยเฮ้ย
อุ้ยว่าหรอฟัก
หันมาโดนกูเต็มๆ อด
พี่ข้างหลังมันยิงพี่อยู่นะพี่รู้ปะ
ผมไม่เห็นนะแสดงว่าไม่มี
ไม่เห็นเฮียลูกกระสุนลอยผ่านคอกูเมื่อกี้
กระสุนแม่งลอย กระสุนแม่งลอยไปเลย
ว่าเต่าฟ้าพี่เฮียไม่เห็นเฮีย
โอ้อยู่กันเต็มเลยสัตว์โอ้กลับบ้านละเดี๋ยวลองซูมใกล้ๆหน่อยดิ
แล้วเพื่อนไปไหนแล้วอะไอจีสามอะ
What the fuck แปลของเก่าเหรอ
ไม่ได้ พี่ผมได้ยินเสียงมอท่า พี่มันมาแล้วพี่มอท่ามาแล้วพี่
ผมไม่เห็น เหี้ยแม่ง ลงไปนอนเลย ของฟรีของฟรี
ผมบอกแล้วนะพี่
โอ้โอ้โอ้
โดนหักยิงเข้าหัวโคตรเหี้ยเลยแล้วทำไมมันเหลือฐานเดียวทำไมเราไม่ปิดกันสักทีอะ
กระจัว โคตรเท่
ไกลเกินนี่เหี้ยมอท่าลงหัว
โอ้ย
ไม่ใช่
โอ้โหทุบทีเดียวตายตึงเกิน
ไก่เหี้ยสปิเวอร์นะซิ่งสปิเวอร์เงี้ยเพราะว่ามันแบ่บอันนี้มัน
ใช ผมอยากให้มันช็อตไข่ผมมากกว่า
โดนอ้วกใส่ก่อน เออ
เออจริง โอ้ย
พี่เอาช้อนส้อมเสียบปลั๊กอะแต่ช้อนส้อมนั้นผูกกับพี่อะไปเสียบ
เออเชีย โอเค
อืมได้เหมือนกัน
เป็นความคิดที่ดี
เป็นปิกาจูเลย
เธอจะสงสัยผมว่า ผมทำแบบต้าผมเดี๋ยวนะใต้เนี่ยผมทำแบบเนี้ย
ทำไม
แบบนี้นะมาประมาณ2 ทีป่ะแล้วก็ผมก็ทุบอ่ะ <laughs> เธอจะสงสัยปะวะไอ้
เชี่ยแล้วกูบินได้แล้วพี่ผมไม่มี
ไม่แต่
damage แต่ผมบินได้อะ
พี่เบิ้ม
เป็นเทเลอร์
โอ้โหเอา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 เชียร์แมง
อ๋อ
โอ้แต่คิวแต่ผมปักยาตัวเองมาแล้วดิ คนโง่ อ้า อ้า ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงยาหน่อย ยาเลย อ้าไม่ทัน สัตว์ลืม reload กูก็นั่งกดยิงไปดิอ้าเหี้ย คุณว่านี่คอเฟอร์
โอ้ยพี่
อะไร ไอ้ยผมเห็นแล้ว
ไม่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 
อะไรอะไรอะไรอ๋อโอเครู้เรื่อง
โอเค
เทสลากูหายไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เหี้ยปิวกูตาย รู้เรื่องนะครับ
อยากไอ้นี่สัตว์ ฟิลไปอย่างไกลอ่ะ
โดนมาละ
ไม่โดน
Make love.
อ๋อผมยิงไฟนะ
เฉย เฮ้ยรอด เข้าไปนะครับ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย กูต้องรีบหนีอ้าว อย่านะเว้ย บาย
ไม่
บาย อย่า
แล้วคนอื่นก็ทำเหี้ยอยู่เลยไปกันเอปิดโคตรนานเลย
เอาไปหนึ่งกดผิดเลย
พี่ใจเย็นนะไปกันเอยังปิดไม่เสร็จ
ผมกดผิด3รอบอะโคตรตึง
เอ้ยทำอะไร
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยแขนกู
ไม่เอา
โอ้ยเหี้ยแม่ง
นับเลย
backflip เลย
โคตรโง่ไม่ใช่
โอ้ยเหี้ย
นั่นเลย
โดนต้นทุเรียนไอ้สัตว์ เจ็บชิบหายเลยแล้วทำไมอยู่ดีๆควันมันเยอะวะโอเค รู้เรื่อง
ควันหาย
อ๋อกูโดนต้นทุเรียนเบอร์2กว่าแล้ว เฮ้ย
ที่หายอะ
ศพเหี้ยอะไรลอยมา อ่ะไหน
ทำไมดูดิ
อะไรระเบิด
กระเป๋าสเปซิเมน พี่เห็นไหมผมปะ
ไอ้โย what the fuck
เห็นปะ
oh damn น้องกำลังจะขุดหลุมนี้ เฮ้ย
อ่า
เลือดเหลือเท่าไหร่1 ใน 3เลยเฮ้ยไม่นะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยแล้วก็ปีนอ้า อย่านะเว้ย อ้า ชิบหายกูโดนบอสเถื่อน โอ้ยยัดแม่ อยากจะดูดิ ผมมาแล้ว เฮ้ย กูพร้อมรับกรรมแล้ว อ้าตายห่าเลยเฮีย โอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เฮียเอาน้ำกูติดอย่างงี้มึงเจอกู โอ้ yeah อ่าฮะyou like it baby oh yeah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  oh oh yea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 h oh เฮ้ย
ก็ พี่นั่งแทงมันอยู่เหรอ
ใช่
เฮ้ยคุณถามจริง
ไม่ตายด้วยนะประเด็น เรียบร้อยโดนเผาตาย เกือบตาย
เฮ้ยกดแล้วเหรอ
ก็แล้วก็แล้ว ว้ากูได้ไงก่อนเดี๋ยวเฮียเอาไปอยู่กับเพื่อนพอดี
อยู่หมดเลยเฮีย
อ๋อให้หมอไม่ได้ให้กระสุนผมด้วยน่ารักที่สุดเลยกอดกอด
เฮีย
ให้เติมของอยู่ไหนแล้วอยู่ตรงกลางใช่ปะ
อยู่ตรงกลาง
เฮ้ยโอ้ my god เข้ามา ในอ้อมกอดของ Charger
เรียกทันเว้ ยเรียกทันเว้ย
เฮ้ยทันด้วยชี้ แต่มันจะลงมาแล้วเปล่าเฮ้ยลงมาร์คไอ้ละไม่ต้องละ
ลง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  เออ สวยพี่
เฮ้ยผมหล่อนะ
เอ้ย เอ้ย โดนโดน โดนโดนมึงโดนมึงโดน
เฮ้ยมาเอาแล้วมาเอาแล้ว
เฮ้ยมาหน้าแทง
จังหวะนี้แหละ
โดนโดนโดนเออ
<laughs> กูโดนเพื่อนแก เออเยี่ยม
โอ้ยตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เออจริง เอาเลยเสื้อแคนนอนเลย
ไอ้เหี้ยโคตรน่ารักอะ
ทำไมรวมตัวกันออกไป What the hell
ก็ใช่
เฮ้ยพังด้วยเหรอเฮ้ยโคตรตึง
พังดิ <laughs> เออเวลาอะไรกระสุนจะหมด เออ
โคตรตึงโคตรตึง
คนตึงอย่างเรา
ฮะทำไมมี Heavy Magnet ด้วยวะ
มาชั่นกูยิงจากระยะโคตรไกลไอ้เหี้ย
นี่ไง double laser โอ
มันมีลูซิโอมันฮิวได้เยอะมันมีลูซิโอไอ้สัส
้
โคตรโง่เลยสัส
ไม่ฮิวด้วยนะไอ้เหี้ย
มันฮิวได้เรื่อย
เสียงอะไรวะเนี่ย
เลเซอร์เต็มบ้านเต็มเมือง
ไอเชี่ยแม่งแบบมางานแสดง live show ไอ้เหี้ย
เออ ยิงเข้าด้วยวะ เอ้ยมันยิงเข้าหมดเลยด้วยวะติงหัวด้วยวะ
เข้าด้วยไอ้เหี้ย ไม่ตาย
อ้า
เฮ้ยระวังระวัง
หน้ามืด
ไอ้เหี้ยกัดนกเลเซอร์มันยิงนกเลยไหม
เอ้ยดีวะเห็นไหมโอ้โห
เฮ้ยดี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 ใช้ได้เลย
บอกแล้วแค่เราพามาสี่คนอะ เราก็เอาชนะทุกอย่างได้แล้วเว้ย
มัน มันใช่เหรอแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยนี่เราเล่นล็อบบี้กับคนอื่นนะถ้าพวกเครียดที่มันไม่บ้าจี้เล่นกับเราไม่มีหรอกเว้ยพี่ ไอ้เหี้ยพวกเครียดที่มันก็ปัญญาอ่อนเล่นกับเราน่าสัตว์
เออ แป้งสึกเห็นอีกไอ้เหี้ยอุตส่าห์จะเล่นกันสองคนแป้งโอเคสี่คนเลยจัดมา เบิ่มเบิ่ม
แล้วแม่งหยิบของเหมือนกันหมดเลยไอ้เหี้ยแม่งบอกทุกคนแม่ง orbital laser 500 กิโลแม่งเหมือนหยิบเหมือนกันหมดทุกคนเลย ลิงอยู่ด้วยกันแล้วลิงจะแข็งแกร่ง
เอ้าไม่ทัน
อืมเต็มกลางตัวเลย
มันไม่ควรดันมาเฮ้ย
มันไม่ควรดันมาจริงเว้ย
เอ้ยยิงหัวยิงหัวยิงหัว
ใช่แต่ประเด็นคือมันทำแล้ว
กูจะได้ ulti กูจะได้
เอ้า
ulti กูจะได้ ulti กูจะได้ ulti นิดเดียว
ลงมาลงมาลงมา ลงมา
ลงมาเสร็จแล้วนะครับ
โอเคเอามา69เอาได้
เชี่ยพลังรวมพลังไอ้เหี้ย
มาหาพี่แล้วไอ้น้อง
แม่ง
เลเซอร์แสงสีเสียงเต็มไปหมดเลย ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub บาบาบาจุ๊บๆเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ